เอาละท่านผู้ชมนะวันนี้เราอยู่กับ Brotato นะ พี่ชายมันฝรั่ง และวันนี้เราจะมาเล่นมันฝรั่ง lucky บวก lucky 100ผมยังไม่ลองเล่นเลยนะท่านผู้ชม มันฝรั่ง lucky เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะโหดหรือไม่นะ อะไรเนี่ย 75% ที่จะสร้าง damage อ่ะ โอ้ย เอาละอาวุธเราจะเอาเป็นอะไรดี เรามาเป็นหมัดเดียว มันหมัดมันจะเร็วมากเลยนี่เอาหมัดไปเลยตอนนี้เรายังไม่มี ใส่เลยขอต่อยหน่อย ต่อย ต่อย ไหนดูดิอ๋อ มันจะสุ่ม เวลาเราเก็บของมันจะสุ่มสร้าง damage แบบนี้นี่ ดูดิโอ้ย นี่วัน โอ้เวลไม่ขยับไหมน้อง เก็บนี่มา เอา damage มาก่อนแล้วกันหลบหลีกน่าจะยังไม่ได้ใช้ ไปเลย โอ้ย หยงชุน มันเป็นเท้าหรือ มืออะ น่าจะมือแหละมั้ง โอ้โหเจ็บ ดังตุ๊บไปเลยเมื่อกี้ อ๋อน่าจะเอาไว้ knockback นะไอ้ น่าจะเป็นเท้าอะเหยียบวะ โอ้เจ็บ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  ทำไม damage ดูเบาๆอยู่วะ บวก attack speed แล้วนะ attack speed เราลบเยอะมากๆเอาสองอันนี้แล้วกันแล้วกดรีไปทีนึงเพื่อดูปล่อยไว้แล้วกันไม่เอาอะ ไปกันต่อ Attack Speed Max HP Attack Speed ไว้แล้วกันอุ้ยมาสองอันเลย มีรีที่เชียงแต่ลบ HP ตอนนี้รีทีหนึ่งเพื่อ ล็อกไว้แล้วกันสองอันเนี้ย ตัวนี้ถือเป็น ไม่น่าถือเป็นเมลีนะอ๋อเป็นมือนึกว่าเท้าไป เตียน ต่อยต่อยต่อย มัน damage เบาเหรอ อ๋อไอ้มือผลักมันคือ damage มัน damage เบา เก็บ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  เก็บมาเก็บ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 โอ้ยถ้าเราสะสมไว้เยอะมันก็เอาเรื่องอยู่นี่หว่า มันจะทำให้ พวกนี้มันตายรัวๆเลย อุ้ยสวยได้อาวุธมา เมื่อกี้ achievement ปลดล็อกด้วยนะ ฆ่าครบ 5,000 ตัว อะไรเนี่ย ขออนุญาตแปลนิดหน่อยนะท่านผู้ชม ไม่เข้าใจเราต้องแปลบ้าง โอกาส 25% ที่จะดึงดูดวัสดุทันทีเมื่อถูกทิ้ง เหยียบมาเลย แล้วเราเอาดอทมาแล้วกัน หลบหลีกหน่อย อุ้ย มือมาหมดเลยนี่หว่า โอเค รวมกัน ตัวนี้ยังไม่อยากได้ตัวนี้ว่ะ ก็ต้อง คอมไบไปแล้วกัน 1 อันแล้วก็เก็บมา ตอนนี้เราจะบวกลักเพิ่มดีไหม ตอนนี้ลักเรา โอ้โห ลักเรา 125 แต่ลบ damage อะ damage เรายิ่งเบาอยู่ ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เราจะขึ้นสีม่วงอีกสักอันหนึ่งดีวะ ไปเราไปกันต่อไหนดูดิ วิ่งเข้ามาดิน้อง โอ้โห เป็นการระเบิดที่แรงมาก แต่บางทีมันก็เบาไปหน่อยนะเว้ย หมัดเอาไว้ผลัก เดี๋ยวว่าเราควรเปลี่ยนหมัดผลักออกวะ เราควรจะเพิ่ม เราควรจะมาเฉพาะ damage เดี๋ยววะ โอ้อาวุธไม่มา เก็บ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 ไม่หมด เก็บไม่หมด เก็บเก็บเก็บตอนนี้เก็บได้เก็บ ตอนนี้ น่าจะเรียกลูกน้องออกมาว่าตอนนี้ ต่อยมันก่อนแล้วกันไอ้ตาจากกีตา สวย เนี่ย element damage โจมตีธาตุอ่ะ มันไม่มีดิมันมีธาตุด้วยเหรอ เล้ง damage แล้วก็บวกเล้ง HP regen เอา HP regen มาแล้วกัน อุ้ย เหมือนเราจะได้ของดีมานะ โอ้โห นี่ดีหมดเลยนี่ว่า ตัวนี้รวมไป ตัวนี้รวมไป ตัวนี้บวกทุกอย่างเลย สวยงาม รีไปทีนึงแล้วกัน เช็คหน่อย บวก damage นี้ล็อกไว้หน่อยแล้วกัน บวก luck มาอีก เผื่อ luck มันจะช่วยอะไรให้เรา luck มันอาจจะช่วยเราในการเพิ่ม damage อันนี้ก็ได้นะ ไม่ก็โอกาสออกที่เราเก็บแล้วมันจะตีเอง เฮ้ยดูดิ เมื่อกี้ material พวกไอ้นี่เวลาตายมันจะพุ่งกลับมาให้ พุ่งเข้ามาหาตัวเราให้เลย สวยงาม ตีเข้าไป ต่อย ต่อย เราจะไปถึงด่านไหนวะเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามีแบบด่านแบบอื่นไหม โอ้ เราตัดต้นไม้ไป ตัดต้นไม้ไป50ต้น เมื่อกี้ แต่ว่าเขาเรียกค่าต้นไม้เหรอ Q 4ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไป โอ้ย แรงแรงเริ่มแรง พี่ใจเย็นพี่ พี่ค่อยคุยกันดิพี่ มีแล้วค่อยคุยกัน ได้มา200อุ้ย ตอนนี้เรามีค่า knockback เท่าไหร่ มีเหรอ เก็บมาแล้วกัน ตัวนี้คี รีไปหนึ่งทีบวก lucky เอา damage มาแล้วกัน ตอนนี้ speed กับ crit chance ตอนนี้เราตีไม่ติดคีเลยเราเอา crit chance มัน เอ้ย เอาหลบหลีมาแล้วกัน ตัวนี้สองอันนี้เก็บมาเลย แล้วก็ reroll ไปทีนึง โอ้โหมีด Attack Speed สองอันนี้น่าเก็บ เก็บมาแล้วกัน ไหนเราดูซิตอนนี้ เราสามารถดูความสามารถแล้วได้ปะโอ้ ตอนนี้เราเก็บ damage อยู่ที่27เลยนะ โอกาส 15% ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ไปกันต่อเลยน้อง โอ้ แต่ว่าเรามีแต่มือผลักเหรอ อ๋อ ไม่มีมือ damage นี่หว่า ก็ว่าทำไม damage เราเบาๆ แต่เราต้องลดมือผลักหามือ damage เพิ่มขึ้นมาหน่อยละ ต่อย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 เข้าไปโอ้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 พี่ใจเย็นพี่ ต่อยต่อยต่อย ถึงว่าทำไมเราไม่ค่อยมี damage เรามี damage แบบตอนเก็บไอ้นี่อย่างเดียวเลย ตอนเก็บไอ้นี่เหมือน damage เราจะแรงมากนะตอนเก็บอะ แต่มันตายเป็นแบบสุ่มนะ เหมือนจะไม่ได้ใช่ตายตัวที่ใกล้แต่มันตายแบบอุ้ยเราได้มาสองอันสวยงามมาก จังหวะนี้หลบหลบ ค่าหลบหลีกเราสูงมาก หลบเข้าไป อย่าปล่อยให้มันตี เราต้องหลบเข้าไปน้อง เก็บให้หมดสวย อุ้ยได้มา300อะไรเนี่ย น่าจะไม่ได้ใช้รีไซเคิลไปแล้วกัน โอ้ Element Damage ที่จริงก็เก็บมาก็ได้ บวก damage หรือบวก armor ดี บวก armor หน่อยแล้วกัน Link damage Element damage Engineer คีเชงโอ้แต่ลบอัตราหลบหลีกปะ เอาสองอันนี้มา ตอนนี้แอนลอย เราไม่ได้มี melee ดิ เปลี่ยนแล้วกันโอเค เราได้หมัดเพิ่มมา ตอนนี้รวมกันไป โอเค น่าจะหมดแล้ว อุ้ย ล็อกไปเลย ใบ clover luck บวก20แล้วก็เพิ่มหลบหลีกได้ ตอนนี้หลบหลีกเรา 24%ถือว่าใช้ได้น้อง ไปเลยตอนนี้หมัดละม่วงแล้ว ขอต่อยเลยโอ้โห ไม่ตาย เกินไปพี่ อุ้ยต่อยไม่ตายเลย เจอตัวใหญ่ก่อนแล้วกัน แรงมาก โอ้โห แรงแรงแรง แรงเวอร์จะจัด โอ้โห พี่มีอะไรค่อยคุยกันได้ไหมพี่ วิ่งรอบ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 โอ้ยหลบได้หลบได้ยังหลบได้อยู่ยังหลบได้อยู่ เก็บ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  เก็บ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 เพื่อสร้าง damage เก็บเพื่อสร้าง damage วันนี้เก็บเพื่อสร้าง damage โอเคโอ้โหได้ของมา3ชิ้นอุ้ย เอามาเลย อะไร per second โอ้มันจะลบ damage เราหนึ่ง ทุกๆหนึ่งทุกๆวิเลยเหรอ ปล่อยไปแล้วกัน Engineer เอามาแล้วกันไม่น่ามีปัญหาอะไร damage พิกเล้งฮาเวดดอทไดสตีล เอามาแล้วกันถึงมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์กับเราก็เถอะ ตัวนี้คืออะไร one bullet มีอะไรอีกไหม โอ้เหมือนจะไม่มีแล้ว หมดเกลี้ยง หมดเรียบร้อยเรา โอ้โหไม่มีของอะไรดีเลยนะจังหวะนี้ รีไปให้หมดเลยแล้วกัน ทำใจแล้วไปต่อ ต่อยไป เข้ามา มาตอนนี้เราเหมือนจะต่อยแรงอยู่นะโอ้แต่เขาก็แรงเหมือนกัน พี่ชายใจเย็นพี่พี่พี่ พี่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  โอ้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 ย แรงแรงแรง ขอหลบดีๆหน่อยหลบดีๆหน่อย โอ้ยสวยสปาป้อมปืนขึ้นมาช่วยเรา เก็บเลือดจังหวะนี้เลือดเยอะเลือดเยอะเก็บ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 ทั้งหมด ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาเก็บฝั่งนี้ สวยสวยหลบหลีกหลบหลีกเป็นยัง หลบหลีกแล้วเฮ้ยหลบหลีกเยี่ยม อัตราการหลบหลีกสูงมากสวย ตีเข้าไปอาจจะเป็นเพราะดวงเราก็ได้นะเว้ยที่ทำให้โอกาสแค่แบบไม่กี่เปอร์เซ็นต์มันออกเยอะขึ้นนะ ดูดิหลบหลีกรัวๆเลย อุ้ย ตัวนี้เจ็บอะไร damage เดี๋ยวลบเลงเหรอ เอามาเถอะ ตัวนี้ speed มาก็ได้ speed เราน้อยมาก เราควรจะ combine เข้าไปเลยแล้วกัน รีสักหน่อย Attack Speed ตอนนี้เราก็น้อย น้อยมากๆแล้วนะ โหมืออีกแล้ว มีแต่มือกับมือ โอ้โห เนี่ยมาเลย รักเราเยอะมาก ล็อกไว้เลย เพิ่มรักอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ ไม่ต้องมีอะไรแล้ว เอาแต่รักกับรักเนี่ย ตัวนี้ก็ Attack Speed เยอะ ขอเก็บไว้แล้วกันพวกนี้ นี่ตัวนี้เก็บได้นี่หว่า ไป ไหนมา เข้ามา เข้ามา นี่เราจะไม่เจอหมัดที่มันสร้าง damage อะไรอะนี่เจอแต่หมัดผักแล้วน่ะ อุ้ยสวยป้อมปืนขึ้นมาช่วย มีป้อมปืนมาช่วยยอดเยี่ยม แต่เริ่มเยอะ แต่เริ่มเยอะเราจะไหวไหม เราจะตายยังเพิ่งถึง wave 10เอง เราจะมาถึงแค่นี้แค่นี้เหรอ สวยขอบคุณมาก ขอบคุณมากป้อมปืนอ๋อทุกครั้งที่เราตัดต้นไม้เหรอ ตัดต้นไม้แล้วป้อมปืนเราจะเกิด สวย3ป้อมแล้ว3ป้อมแล้ว3ป้อมแล้ว เก็บมา ไม่ยอมไม่ยอมหลบหลบหลีกหลบหลีกหลบหลีกอย่าไปยอม ไม่ตายไม่ตายเว้ยหลบหลีกเยอะๆตัวนี้หลบแม่นๆหลบแม่นๆสวยข้างบนมีป้อม ครับ เตะป้อมอีกสวยงาม สวยสวยพี่ สวยพี่ โอ้โหสุดยอด400พอดีเป๊ะ ตัวนี้คืออะไร เทคมาแล้วกันไม่รู้ ชี้เช้ง ตอนนี้อัตราติดคีเราติดลบเลย เอามาก็ดีป่าวะ เอาแม็กพีแล้วกัน นี่เลยนี่เลย นี่เลย รีไปทีนึงโอ้โหไม่มีอะไร รีทีนึง ไม่มีแล้วเหรอ โอ้โหและหมัดไม่มาเลยหรือนี่ถือเป็น melee damage วะ อาจจะถือเป็น melee damage นะ หรือว่า melee มันคือ damage ระยะใกล้วะ เราเข้าใจผิดเองปะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยตีไม่ค่อยตายเลยจบละจังหวะนี้ลาก่อน ลาก่อนท่านผู้ชมผมกำลังจะ ใกล้ถึง จุดสิ้นสุดของผม โอ้โหเก็บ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 เข้ามา เก็บมาเก็บมา เราไม่ยอมตายเราต้องไม่ตายเก็บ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 สร้างความเสียหายรัวๆ โอ้ยังรอด ยังรอดรอดมาได้ไง รอดมาได้ไง สวย สร้างป้อม สวยงาม เก็บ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 ตีตีตี เก็บมาเก็บมา เก็บมาสวย สวยยังรอดยังรอดอยู่ ยังรอดต่อ ยังอยู่ ไม่ตายข้าจะไม่ตาย สวยยังไม่ตายง่ายน้อง speed เอามาก็ได้ ลิงก์ damage speed เราน้อยนิดหน่อย รีไซเคิลไปแล้วกันตัวนี้โอ้โห เลือดโปรยไอ้นี่เยอะขึ้นเลือดมอนเยอะขึ้นเหรอ เอาอะไรก็ได้ไม่มีปัญหา ทีนี้อัพคีเช้งไป อุ๊ย ในที่สุด คอมไบไป นี่มาเลย เล้ง damage element damage damage บวก10บวก damage มาหน่อยแล้วกันขอร้อง ขอที่มันดีๆหน่อยได้ไหม ตัวนี้คืออะไร ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการแน่ๆ ตอนนี้ดอนมา ตอนนี้บวก speed ดีทีหนึ่ง ก็ยังไม่มีสิ่งที่เราต้องการ ตัวนี้ลบ damage เอ้ยได้ damage 2% ทุกครั้งที่โดนโจมตี ปล่อยไปแล้วกัน ไหนดูซิ สวยตีตีตี damage เราไม่ดูไม่ค่อยแรงเลยเอ้ยเริ่มมีคีบ้างแล้ว damage ไม่ค่อยแรงแต่ว่าเราเก็บได้รัวๆเก็บได้เรื่อยๆไม่ใช่เก็บได้รัวๆสวยหลบหลบหลบต่อไป ตีดิสวยจะได้ป้อมปืนมาตั้ง ยอดเยี่ยม สวยงาม ตีมัน ฆ่าไม่ให้ตาย ตีมันสวย ต่อยมาต่อยมาให้แตก เก็บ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 สวย โอ้เราเก็บให้หมด ยิ่งเราเก็บเยอะเราก็จะ damage เพิ่มขึ้นสวยสร้างป้อมปืนมาอีกป้อมหนึ่ง อุ้ยหลบได้ยังหลบได้อยู่ อู้อู้หลบได้หลบได้หลบได้ไงหลบได้ไงไม่รู้ เราต้อง up ค่า dodge เยอะๆแล้วแบบนี้ หลบหลีกนี่มันสุดยอดจริง อุ้ย รอดเฉยมีรี damage มาแล้วกัน ลิงก์ damage armor เอาตัวนี้มาเลยอุ้ยอะไรเนี่ย มีตัวนี้บวกทุกอย่างเลยเอามาแล้วกัน ไป รี อะไรเพิ่ม damage กับบอสอะ lucky กับเพิ่ม damage กับบอส lucky ดีวะ <laughs> lucky จะทะลุ300ละ อย่าไปกลัวเว้ยเรามาพร้อมกับดวงเสมอ ดูได้ว่าโอกาสมันโดนเท่าไหร่โอกาส ตอนนี้โอกาสโดน15แต่ damage โอ้โห damage 62เอ้ยมันก็แรงอยู่นะ62ถือว่าแรงปะวะ แรงแหละ62 damage ถ้าเก็บแล้วมันติดโดยอุ้ยดอทรัวๆให้น้อง แต่ว่าเราลำบากนั่นแหละเราเวลาโดนเจ็บมาก แต่ถ้าหลบออกบ่อยๆหน่อยหลบขอร้อง ขอร้องผู้มีดวง เราคือผู้มีดวง เรามากับดวงด้วยเราอย่า ไปยอมเลย ผู้มีดวงเราต้องอย่าทำให้ผิดหวังนะผู้มีดวงขอร้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วผู้มีดวงจะตายแล้วผู้มีดวงจะตายแล้ว เออ เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ ผู้มีดวงจะตายขอร้องขอลบหน่อยขอลบหน่อย โอ้ยเกือบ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  รอดมาได้ไงเนี่ย อุ้ย ตัวนี้คอมไบไม่ได้วะ ตัวนี้ต้องเอาออก แล้วเก็บมือนี่มา แค่ attack speed เราจะกลับมาปกติละ เหลืออะไรอ่ะ หมดเกลี้ยงเลยเราไม่ค่อยมี damage เดี๋ยวเราต้องเพิ่ม damage เลยละขอล็อกตัวนี้ไว้แล้วกัน ไปเลยสหาย ถ้าเราไม่ตายในรอบนี้นะอุ๊ย แรงว่ะ ทำไมแรงจังวะเมื่อกี้ แต่ว่าหมัดเราโคตรเบาเลยอะ เอ้ยไม่ใช่หมัดเดี๋ยวไอ้ ฝ่ามืออะเขา น่าจะเอาไว้ knockback อย่างเดียวเราไม่น่าเก็บไว้เลย ปั๊บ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 หลบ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  หลบแล้วเก็บฮิวหลบแล้วเก็บฮิว ฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อยพี่ฮิวให้ผมหน่อยพี่ ผมจะตายแล้วพี่โอ้ พี่จะตายแล้วพี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่รอดไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ หลบได้ไหมหลบได้ไหมหลบได้ไหมยังหลบได้ ยังหลบได้ ยังหลบได้อยู่ อุ้ยยังหลบได้ยังหลบได้ หลบได้ไง หลบได้ไงไม่รู้อีกทีเดียวอีกทีเดียวตาย เรียบร้อย โอเคแล้วเรามาถึง เว็บที่14นี่คืออะไรเราปลดล็อกตัวละครมา ก็ถือว่าใช้ได้ ก็ไม่แย่แหละมั้งเอาละท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ขอมาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ มาชิวๆหน่อยเพิ่งมีเวลามานะ ก็ไม่น่าหายไปไหนมั้งนะ มั้งนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า